วีที่กำลังเดินทางออกไปนะครับผม ตัวคนเดียว
อืม
ชอบมากอะซีนนี้ชอบ
รู้สึกว่าแบบมัน เนี่ยชอบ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 
เราคิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นเส้นตรงที่สวยงาม
ใช่ตรงที่สวยงาม
แต่กลับมีอุกกาบาตต่างๆ ให้มีรอยแยกออกไป เราก็ต้องอ้อมไปนะครับผมเพื่อให้ไปถึงเส้นชัยของเรา
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เนี่ยนะว่าชีวิตคนเราไม่ได้สวยงามเสมอไปนะครับผมไทยลุมาลุมา <laughs> มูลา
ถามกูทายกูทายกูถาม
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพวกผมนะครับ ในช่องซูไฮมิน NEXUS นะครับผมโคตรเท่อลังการงานสร้างเหลือเกินนะครับ
Next น้องหัวเราะ
โอเค วันนี้พวกเราก็จะมา
React
Reaction กับเพลง Life Goes
ก่อน อ่อน <laughs> จำเนื้อเพลงไม่ใช่เนื้อเพลงไม่ได้
On <laughs> ชื่อเพลงอ่านยากอยู่นะ
ใช่
Go Goes Going
Goes go goes
ไอ้ก้อย
goes goes
สกอย ผลเรื่อง
goes ละกอน
เป็นเพลงใหม่ของ Bangtan นางเอกนางนางนางเอก
สกอยเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะ
ฮะ
คนข้างๆอ่ะเหมือนเปรียบกับสกอย
อะไรนี่ นี่คืออะไร
อะไรนี่เออนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา react กับเพลงที่ว่าที่ชื่อว่า Life Gone On นะคะ
Life Goes On เพลงใหม่ของบาทังนั่นเองนะครับผม
บังทังนะคะ เพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่ว่า สนุกมาก
เหมือนจะสนุกนะครับผม แต่ไม่สนุกเลย เพราะว่าเพลงนี้เขาจะออกซาบซึ้งแบบ
เป็น ใช่
ทำให้นึกถึงความทรงจำต่างๆนะครับผม ที่ไม่เคยมีความต่างเอาซะเลย
อืมนั่นแหละ
นะนะครับผม รู้สึกว่าสาระเริ่มหายไปเรื่อยๆเลย
เออว่าอย่างนั้นเหมือนกัน <laughs> ชื่อเพลงว่า Life Go On นะคะ ซึ่งซึ่งแปลว่า
ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปนะครับผม
ชีวิต ต้อง ต่อไป
เย่
นะคะ โอเค เปิด
โอเค ตอนนี้ก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม เรามาดูกันว่าพวกผมจะมีน้ำตาไหลพรากออกมาจากมหาสมุทรมากแค่ไหนกันแน่
ว่าไม่มีสาระเลยจริงๆวะ
<laughs> โอเค
แล้วท่องแฟนชานเลยไหม
ฮะ
คิมนามจุน คิมซอกจิน มินยุนกิ จางโฮเซา
จอง เศร้า
ปาร์คจีมิน
ปาจีมิ
คิมแจยอง
คิมแทยอง
ซานจองกุก
ปงชองกุ
บีทีเอส
บี ทีเอ ส เย้แต่ไม่แต่ไม่เย่เลยอะเริ่มมาเพราะว่ากู
เสียงละมุนมากเลยอะ
จริงเริ่มกับวันใหม่ที่รู้สึกเหมือนว่างเปล่า
อืม
แน่นอนเลยจงแตง Aku ada putih nak dong dia dalam kaki. Tangga nak dong gini oh. Hilang putih lagi
เดี๋ยวดีใจจริงๆอบอุ่นมากเลยอ่ะ
เอา วีที่กำลังเดินทางออกไปนะครับผม ตัวคนเดียว วีกำลังคิดว่า
เหมือนเดี๋ยวกำลังแบบไอ้นั่นน่ะรื้อฟื้นความทรงจำอะไรประมาณนี้
ใช่ แล้วแบบอยากจะย้อนกลับไป
อืม
Harap
แบบสายตารู้สึกว่าเศร้าๆแบบ
ใช่
แต่ความทรงจำคือแบบเป็นสิ่งสวยงามมาก
จริง Bangtan อยู่ท่าไหนเราอยู่ท่าไหน
จิมินน่ารักมาก
จิมินปุ๊กปิ๊กเจโฮปไปเป็น main vocal เหอะ
เสียงดีมาก
เพราะนะ
ใช่จำไม่พอแบบมาแบบพี่บีรู้สึกว่าแบบหน่วงหน่วง
ใช่
เศร้า
มันทำให้อะไรนะ
อืมอืม
ชอบมากอะซีนนี้ชอบ
รู้สึกว่าแบบมันเนี่ยชอบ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 แบบโทนนี้มากเลยขาวดำเหมือนคอนเสิร์ตออนไลน์ใช่ไหมพี่
ใช่ เหมือนตอนที่อะไรนะ
ตอนโควิดแล้วก็
คือ ใช่ใช่ตอนโควิด แบบสองครั้งแล้วนะคอนเสิร์ตออนไลน์อ่ะ Bangtan บอกว่าอยากเจอ Army มาก ตั้งแผนไว้เรียบร้อยแหละ แต่กลับ
<laughs> โควิดมาแค่ก่อน
มีแค่มีบอมที่เป็นตัวแทนของ Army ใช่
ของอาร์มี่ ดีมาก
รู้สึกเศร้าแทน Bangtan ด้วย
ใช่
Army เองก็เศร้ามากๆนะครับผม
พอ เอ็ม วี นี้ออกอ่ะ รู้สึกว่าหลงรักเยอะมากขึ้นแบบผูกพันมากขึ้นเลย
ใช่ ได้เข้าใจแบบสิ่งที่เขาหวังนะ
อืม ใช่
อยากเจอกับแฟนคลับ
ใช่
แต่ก็ไม่ได้เป็นดั่งที่หวัง
เพราะว่าโควิดมาเสียก่อน
ใช่
เอ็ม วี ก็จบเพียงเท่านี้ กับ
ดีครับผม อะไรนะ
สามนาทีห้าสิบ
วิ ครับผม แต่จะบอกว่า
ทุกคนทำไมรู้รู้สึกว่าแบบไม่มีชีวิตชีวาเลยอะ
อะไรนะ
ไม่มีชีวิตชีวา
ใช่จริงคือ อยากจะบอกว่าดู เอ็ม วี นี้แล้วรู้สึกว่าแบบนั่งมาทบทวนชีวิตตัวเอง
ใช่
นึกถึงความทรงจำต่างๆ
ใช่
จากตลก สนุกสนานเฮฮาดูอันนี้ปุ๊บ
เศร้า <laughs> รู้สึกว่าแบบ อืม
หน่วงๆเนาะ
ใช่
เออ
เหมือน เอ็ม วี นี้ยประมาณว่ายังไงอะพี่ คือแบบชีวิตยังต้องเดินต่อไปแล้วเหมือนกีตาร์ล้มแล้วก็ยังไงอะแบบมารีมารีแบบผ่านมาอีกครั้งแบบไม่เหมือนเดิมแต่ยังไงเราก็ต้องเดินต่อไป
ใช่
ถึงแม้หนทางของกีตาร์ถึงแม้หนทางที่เราจะแบบจะผ่านมาจะแบบอะไรมันจะลำบากแค่ไหนยังไงเราก็ต้องไปให้ถึงจุดหมายที่เราวางไว้
ใช่ครับผมแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นดังที่เราคิด
ใช่
เราคิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นเส้นตรงที่สวยงาม
ใช่ตรงที่สวยงาม
แต่กลับมีอุกกาบาตต่างๆให้มีรอยแยกออกไปเราก็ต้องอ้อมไปนะครับผมเพื่อให้ไปถึงเส้นชัยของเรา
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แน่นอนว่าชีวิตคนเราไม่ได้สวยงามเสมอไปนะครับผม
มีขึ้นมีก็ต้องมีลง
อย่าง
ใช่ไหม
ใช่ ใช่อย่างโควิดที่ผ่านมาบางท่านก็ต้องเจอเรื่องแย่ๆอย่างมากเหมือนกัน
เราก็ด้วยทุกๆคนก็ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ จะบอกว่าเป็นโอ้โหวิกฤตเลยวิกฤตมากๆเพลงนี้ก็สื่อถึงโควิดแน่นอนอย่างแน่นอนเลยครับผมเป็นเพราะโควิด
ใช่ อืม เหมือนแบบเนี้ยความรู้สึกน้องอะรู้สึกว่าแบบเหมือนมีช่วงโควิดใช่ไหมพวกเขาแบบมารีแบบจัดคอนเสิร์ตออนไลน์แล้วมารีแบบรื้อฟื้นความทรงจำของที่ผ่านมาแล้วคือแบบ
เฮ้ยมันมันดีมันทัชตัวเรามาก
เออ มันแบบเอออืมมันซึ้งมากๆเลยทุกคน
ๆมันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้วงนี้เขารักแฟนคลับมากๆเขาแบบ
ใช่ใช่
ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะเขาจะนึกถึงแฟนคลับก่อนเลย
จริงค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ดีคือการรักษาอะไรแฟนคลับ
คือถ้าไม่มีแฟนคลับพวกเขาก็ไม่มีถ้าไม่มีพวกเราเขาไม่มีอะไรประมาณนี้
ใช่ครับผมใช่คือแบบน้ำตาคลอจริง
ขอบ ขอบคุณวงนี้มากๆที่แบบทำให้เรา love yourself แบบ love แบบ
ใช่ love yourself รักษาความสัมพันธ์รู้จักคำว่าอ่าน้ำใจ
ใช่
รักษาคำพูดว่าแบบอ่าต้องระวังคำพูดด้วยนะครับผมว่าเราจะต้องพูดอะไรออกไปต้องคิดให้ดีๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะพูดออกไปเลย
ใช่ค่ะ สุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่า
แน่นอนว่าจะทำให้เสีย
เสียความรู้สึก
ใช่
เราก็ต้องคิดไตร่ตรองนะคะ ก่อนที่เราจะพูดอะไรก็ต้องคิด
ไม่ว่าจะเรื่องอะไร
ต้องคิด
คิดให้ดีๆ
บางทีแบบเราหลุดคำพูดนิดนิดหนึ่งอะทำให้แบบฝ่ายตรงข้ามต้องแบบ อืมอันนั้นก็มีนะคะ
แค่คำเดียวอาจจะเสียเหมือนพูดเป็นล้านคำ
จริงค่ะทุกคนแบบความรู้สึกของเราเนี่ยแบบเปราะบางยิ่งกว่าด้ายอะยิ่งกว่านั้นอีก
จริง จริงจริง
เอาการว่าแบบเอาด้ายมาผ่าแปดผ่าเก้าแล้วก็นั่นแหละ
ใช่ครับผม อยากจะบอกว่าเจ็บกายยังดีกว่าเจ็บใจ
จริงค่ะ
จริง
อือหือ
มัน โอ้โห ทัชมากๆเลย ทัชจิตใจนะครับผม ตอนนี้ทัชจิตใจไม่ได้ว่า
มีน้องน้องน้องอะไรน้องซาง
<laughs> น้องเชียง
น้องซาง
นี่แหละ
<laughs> ใจร้ายมากๆเลยทุกคน
รักน้องมากเลยนะครับผม
โอเคค่ะ งั้นเอาทุกคนคะถ้าทุกคนมีอะไรที่เหนื่อยๆช่วงนี้ รู้สึกท้อกับชีวิตในช่วงนี้พวกเราก็ขอให้ทุกคนสู้ๆให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ
เป็น Keep going
Keep fighting
I believe in your galaxy ใครท้อแนะนำให้ฟังเพลง Magic Shop กับ C ได้นะครับผมของ Bangtan เป็นเพลงที่ให้กำลังใจปลอบใจดีมากๆ
ก็แบบหลายๆเพลงนะแต่แบบไม่ใช่ไม่ใช่แค่เพลงนี้อะ
ใช่
I need you เอยอะไรเอย
Answer Love Myself
ก็เออ
อะไรคือดีมาก
ดีมากๆเลย
ใช่
แต่ Bangtan นี่ก็คือแบบทำให้เรารักตัวเองจริงๆอ่ะแบบเพลงที่เขาออกมานี้
จริง
ถ้าเรายิ่งแบบไปฟังเนื้อไปแบบไปแปลเพลงอะไรประมาณเนี้ยทุกคน คือมันลึกลึกซึ้งมากๆเลย
จริง อย่างอ่า
ทำให้แบบ
อย่างเพลงอะไรนะ Zero O'clock อ่ะ คือแบบอยากจะบอกว่าบ่งบอกถึงชีวิตคนทำงานนะเอาจริงๆแบบอ่า
อ๋อ อืม
ตื่นเช้ากลับมาเที่ยงคืนแล้วเหรอ แล้วมาทบทวนดูว่าเฮ้ยเราจะเราทำอะไรผิดไปปะวะนู่นนี่นั่นอ่ะ
อืมแบบประมาณว่าก่อนก่อนเหมือนสำนวนหนึ่งจำไม่ได้ทุกคนจำได้แค่ว่าก่อนจะนอนเอากระจกแล้วก็ส่องหน้าอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเราส่องเอากระก่อนนอนอ่ะเราเอากระจกมาส่องตัวเองว่าวันเนี้ยเราแบบทำอะไรผิดพลาดวันนี้เราทำดีอะไรบ้างวันนี้แบบเราทำอะไรแบบให้เขาเสียใจเรามาทบทวนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ วันนี้เราอาจจะทำผิด แต่พรุ่งนี้เราต้องทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับผม
ใช่ค่ะทุกคน
ใช่
สู้ๆนะคะ
ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์นาฬิกา Fighting life goes on and keep going up dynamite with light it light up dynamite เพลงมันปฏิปต่อกันดีเนาะใช่
ใจเออจริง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 
เออ
เอ๊ะ
อ่า อะไร
เพลงล่าสุดได้ไหมใช่ไหมมันก็เชิงให้กำลังใจเหมือนกันแต่ปิ๊
เป็นแนวแบบซ่าอะไรนะ ดิสโก้แบบแค่ฮาแบบสนุกสนานเออ
เออแบบอ่านั่นน่ะเออประมาณนี้แต่มาเพลงนี้ก็คือแบบมันจะแบบ
ใช่ นุ่งนวงแบบรู้สึก
ฟังแล้วแบบ โวงโวงอะ
ใช่
เดี๋ยว
คิดถึง
รู้สึก
Spring Day เลยเนาะ
ใช่
เออ
ร้องว่ายังไงแล้ววะ
ฮะ
ร้องว่ายังไงล่ะฮายองเออทุกคนคืออยากทุกคนอยากดูไหมแบบมาอ่าแบบมาเปิด เอ็ม วี เก่าๆแล้วเรามานั่งดูแล้วมานั่ง react กันอะอยากทำมากเลย
จริง อยากทำ
เดี๋ยวจะให้ว่างก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือ ปิดเทอมก็เหมือนไม่ปิดเทอม
จริงช่วงนี้แบบ เหมือนชีวิตอยู่ในวัยทำงาน พอก็ชิตา
โกโกชิตา
พูดมานะคิดทางก็อยากนอกจากความ
คือตา อืมจะลองอ่ะทุกคนไปก่อนอ่ะก็
โอเคสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณมากนะครับผมทุกคน งั้นก็อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กด subscribe ด้วยนะครับผม
กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน
กดกระดิ่งให้ด้วยจะดีมาก
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆ
ๆไม่ไม่นะครับผม
อย่าไม่ก็พอ โอเคงั้นทุกคน
โอเค ยังไงก็ 안녕하세요
See you again ค่ะทุกคน Bye
I believe in your galaxy. Keep going up. Yeah.
Fighting บ๊ายบาย
Fighting. Bye bye. <laughs>
สาระมาแล้วว่ะ
เฮ้ย